สวัสดีมื้อวันอาทิตย์ค่ะ กลับมาพบพ้อกับใจจ้าอีกแล้วที่ร้านใจจ้าพาณิชย์ค่ะ มื้อนี้สินค้าก็เข้าอีกคือเก่า ทุกมื้อวันอาทิตย์และก็มื้อวันพฤหัสเราสิพ้อกับลังโทสสีเขียวๆกับกล่องลังที่บริษัทส่งมาให้เราค่ะ มาฮอดแล้วก็รับของแล้วแล้วจ้า ตอนนี้ก็ท่าเช็กของเนาะ เรารับของแล้วแล้วเราก็มีการแอบถ่ายรูปจักหน่อย <laughs> แม่ เดี๋ยวเราสิบ่มีคลิปเรียวลง
ยัง บ๊ายบายทางนี้สิบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ อุ้ย ส่งจุ๊บยัง ส่งจุ๊บยัง บ๊ายบายเลยจุ๊บยังเหรอ
พุ่นน่ะ
ไม่จุ๊บเลย
เอฟซี เอฟ ซี ร้านใจจ้ามีแต่ เอฟ ซี ผู้น้อยๆค่ะ บ๊ายบายเด็กน้อยแล้วแล้วก็มาเช็กของกันต่อจ้า ว่าแต่มื้อนี้ผู้ใดได้รับของแหน่ยกมือขึ้นค่ะ ร้านใดได้รับของมื้อวันอาทิตย์ก็เช็กของดีๆเด้อจ้า ของมาน้อยมาหลายเราก็ต้องเช็กค่ะ เพราะว่าเพื่อป้องกันบ่ให้สินค้าขาดแล้วก็สินค้าเกิน เดี๋ยวเวลา คิว ไอ เข้ามาสิมีดราม่าอีกเด้อจ้า แต่ว่าคลิปนี้บ่มีดราม่านะคะ เพราะว่าเฮ็ดเป็น เฮ็ดประจำเลยก็คือเวลาสินค้าเข้าก็ต้องเช็กของคือเก่าค่ะ เช็กแล้วเตรียมอัดของให้แน่นๆเลยจ้า รอลูกค้ามาใช้บริการอยู่นำร้านเนาะ สินค้าก็ลดราคาหลายหลาย เดือนนี้นะคะ ลูกค้าต้องมาแบบว่าเต็มที่แน่ๆเลย ผู้ใดยอดขายดีขึ้นเดือนนี้ยกมือให้นำแหน่ ส่วนร้านใจบ่ก็ช่วงยามมื้อวันก็เงียบเงียบอยู่ค่ะจักหน่อย แต่ว่าช่วงเช้ากับช่วงแลงนี่ครึกครื้นบักอย่างคัก แฮ่งมื้อวันจันทร์ฮอดวันศุกร์นะ ตอนเช้าเด็กน้อยนักเรียนไปโรงเรียนนะคะ เด็กน้อยก็สิแวะก่อนไปโรงเรียนก่อนเนาะ ป๊าซื้อขนมซื้อนมไปกินค่ะ ให้น้อยบอกเด็กน้อยบอกว่า อั่น มาร้านใจจ้านั่นล่ะผ่านบ่ได้ว่าซั้น <laughs> บอกว่าขี่รถผ่านบ่ได้ค่ะ จั่งใดก็ต้องแวะร้านใจจ้าก่อนเพิ่นว่า จั่งใดก็ต้องได้แวะเด้อ คันบ่ได้แวะบ่ได้ค่ะ บ่ยอมไปโรงเรียนพร้อม อู้ย เอฟ ซี เอฟ ซี อั่น อนุบาลตัวน้อยน้อยนั่นหลายขนาดเลยค่ะ เดี๋ยวสิมารีวิวความน่ารักของเด็กน้อยให้เบิ่งกันต่อจ้า แต่ว่ามื้อนี้เบิ่งอีหล่าเฮ็ดงานก่อนเด้อ